ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับที่บอกแอร์ครับมีทั้ง park sensor นะครับมีทั้งกล้องมองหลังครับมีครบเลยครับตรงนี้บอกเลยมีครบใครนะครับใครที่กำลังเล็งหรือว่ากำลังมองหารถครอบครัวนะครับรถ7ที่นั่งนะครับแนะนำเป็นคันนี้เลยครับ MITSUBISHI PAJERO 2.5 GT 4WD ปี 2013 ก่อน Minor Change นะครับคันนี้เลย ครับสวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับเซลอาร์นะครับหลังจากที่เราหยุดช่วงปีใหม่ไปนะครับทุกคนนะครับหรือท่านผู้ชมก็ต่างกลับบ้านนะครับกลับต่างจังหวัดกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เซลอาร์ตหรือว่าทางร้านของเซลอาร์ตนะครับเปิด ขายรถเป็นปกตินะครับวันนี้นะครับเซลอาร์ตก็มีรถมานำเสนอนะครับเป็นรถ PPV นะครับ7ที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าใช้งานนะครับเป็น MITSUBISHI PAJERO 2.5 GT นะครับปี 2013 นะครับคันนี้ครับสีนี้หายากมากนะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบรถกันครับว่าคันนี้เขามีดีแล้ว น่าใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะครับโอ้โหด้านหน้าเนี่ยไฟใหญ่หน้าของเขานะครับใสๆนะครับนี่ ไฟใหญ่หน้าใสๆนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับนี่โอ้โห มีที่ปัดหลังไฟหน้าด้วยนะครับตรงนี้ ราคาที่ปัดน้ำฝนนะครับตรงนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกโอ้โห เฟี้ยวอ่ะน่าใช้ นี่ครับนี่กระจังหน้าที่เขาเป็นโครเมียมครับแต่อันนี้นะครับเจ้าของเก่านะเจ้าของเดิมนะทำไปหุ้ม Kevlar มาครับนี้สวยๆเลยนี่ เป็นโลโก้แดงนะครับ น่าใช้งานอย่างนี้ตะแกรงในกันชนมาครบนะครับผมบอกเลยว่า คันนี้นะครับแตกต่างกว่ารุ่นธรรมดาที่ผมเอามาทำคลิปแน่นอนคันนี้พิเศษแน่นอนใครเห็นแล้วต้องว้าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันก่อนที่เราไปดูจุดไคลแม็กซ์ของเขาว่าคันนี้ แม่งเอกลักษณ์แม่งโดดเด่นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันที่หลังนะครับดูด้านข้างก่อน ด้านข้างนะครับจะมาด้วยล้ออัลลอยนะครับ standard จากโรงงานนะครับเป็นขอบ17นะครับยางนะครับจะเป็นยางขนาดยางครับ265นะครับ 65R17 นะครับตรงนี้ นี่ครับ265 65R17 นะครับตรงนี้บอกเลยยางนะครับยางเป็นยางปี 2019 นะครับดอกเหลือๆนะครับดอกนี้ครับเหลือๆเลยครับใช้งานได้ยาวเลยครับผมบอกเลยนะครับดอกลึกๆใช้งานได้ยาวนะครับ ด้านข้างของเขานะโหมาบันไดข้างนะครับนี่โห รถ PPV ต้องมีบันไดข้างเพื่อในการขึ้นลงนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นฝาครอบโครเมียมหลอดไฟ LED นะครับในกระจกมองข้างเนี่ยโห เป็นไงอะ เจ๋งอ่ะนี่คิ้วกันสาดรอบคันนะครับคิ้วกันสาดรอบคันเลยครับตรงนี้ผมบอกเลย สวย มีทั้งบันไดข้างมีทั้งราวนะครับราวนะครับราวหลังคามีหมดเลยครับตรงนี้ผมบอกเลยโอ้โห มันน่าใช้งานนะครับนี่ครับเทคนิคการดูรถของผมก็จะมีให้ดูพวกตัวถังครับนี่พวกนี้ครับเม็ดอาร์คนะครับตรงนี้ เป็นอาร์คเดิมๆสวยๆเลยครับผมบอกเลยนะฮะ นะฮะ นี่ฮะ ผมบอกเลยครับว่าซื้อรถกับผมนะผมรายงานตรงนะครับชนก็คือชนไม่ชนก็คือไม่ชนนะครับผมบอกเลยนะแล้วก็มาดูหัวน็อตนะครับดูหัวน็อตบานพับต่างๆนะครับตรงนี้ ฮะ ครับนี่ครับดูบานพับแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตตรงนี้ครับหัวน็อต เห็นครับว่ามันรถมันเดิมจริงๆครับผมดูเลยครับ ผมบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับเข้ามาเมื่อตอนก่อนสิ้นปีเลยวันที่31นะครับคันนี้เข้ามาวันที่31ผมบอกว่ารถยังไม่มีการเก็บงานนะครับนี่ผมให้ดูเลยว่ารถนี่มันเป็นรถเดิมนะครับพร้อมขายนะครับผมบอกเลยนะครับนี่เห็นไหม พร้อมขายนะครับนี่ครับ เราแค่ล้างทำความสะอาดเราตั้งขายได้เลยบอกเลยรถคันนี้ไม่มีการเก็บสีนะครับผมบอกเลยครับ สวยๆเลยเนี่ยบอกเลยบานพงบานพับดูได้เลยครับตรงนี้ โอ้โหไม่ง่ายเพราะแม่ง น่าใช้งานผมบอกเลยน่าใช้งานครับผม ตัวผมเองอ่ะผมเห็นคันนี้โอเคก็ยังชอบเลยนะครับตรงนี้ ผมชอบเลย ด้านท้ายของเขานะครับด้านท้ายก็จะมีนะครับเป็น โลโก้บอกสัญลักษณ์ต่างๆครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายนะครับตรงนี้ก้านปัดน้ำฝน ด้านท้ายนะครับตรงกระจกนะครับไฟเบรกนะครับไฟเบรกไฟถอยเขาจะแยกเป็น2ชิ้นนะครับตรงนี้ ตัวที่ติดกับฝาท้ายกับตัวที่ติดกับตัวถังนะครับเขาจะแยกกันนะครับตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวสองเป็นไฟท้าย2ชิ้นนะครับด้านท้ายนะครับด้านล่างก็จะมีชายกันชนมาอีกนะครับตรงนี้ชายกันชนแล้วก็มีไฟทับทิมหรือว่าไฟ เบรก มาอีกนะครับตรงนี้ฮะมี park sensor อีก4จุดนะครับตรงนี้ park sensor 4จุดเลยตัวนี้ นะครับ กล้องหลังก็จะมีด้วยนะครับตรงนี้มี park sensor มีกล้องหลังมาครบเลยครับตรงนี้ผมบอกเลยโอ้ยมันน่าใช้งานจริงๆยางลงอะไหล่นี่ครบเลยนะครับยางอะไหล่ครบมาเลยปลายท่อนะครับเป็นปลายท่อไทเทเนียมนะครับตรงนี้ นิตโตะนะครับปลายท่อไทเทเนียมนิตโตะนะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างครบเลยนะครับตรงนี้ผมบอกเลย โอ้โห น่าใช้งานอันนี้ทำไมบางคนถามว่าทำไมคลิปนี้เซลอาร์ตไม่เปิดฝาท้ายให้ดูตอนที่นี่เลยก็เลยผมอุบไว้ก่อนว่า คันนี้มันว้าวแค่ไหนมันมีอะไรที่มันแตกต่างจากคลิปก่อนๆที่ผมทำนะครับเดี๋ยวเราดูรอบคันก่อนนะครับป่ะตอนนี้ นี่ครับมาดูนี่ครับประตูนี่ครับนี่ ประตูหลังขวาผมบอกเลยว่ารถแม่งรถเดิมจริงอะรถสวยอะเนี่ยผมบอกเลยครับ นี่ฮะ เม็ดอาร์คนะครับตรงนี้ เดิมทุกจุดนะครับ ว้าวแน่นอนแต่ผม ไคลแม็กของเขานะครับ มันไม่เหมือนกับทุกๆคันที่ผมทำคลิปนะครับทำ YouTube ให้ลูกค้าดูนะครับ หัวนน็อตเม็ดอาร์คอะไรแม่งอยู่ครบทุกจุด สภาพนี้เลยครับใครเห็นก็ต้องซื้อครับผมบอกเลย ว่ารถแม่งสวยจริงรถสวย กิฟมาง่ายๆอะครับผมนะ นี่ครับเราดูรอบคันดู trick ในการดูรถเม็ดองเม็ดอาร์คดูบันทงบันพับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันครับว่าห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันเลยดีกว่านี่ครับ นี่ ผมเปิดเข้ามาแล้วว้าวเลยครับไปไงล่ะครับห้องเครื่องของเจ้า MITSUBISHI PAJERO 2.5 GT คันนี้นะครับผมมาดูแล้วให้ดูหัวน็อตต่างๆแล้วหัวน็อตนะครับรถคันนี้นะครับ ลูกค้าเก่านะครับ ติดโช้คค้ำฝาโปรงมานะครับสวยๆเลย เฟี้ยวๆเลยนะครับสีเดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ หน้าเดิมคานเดิมเลยครับทุกอย่างเดิมทุกจุดเลยนะครับผมบอกเลย ว่า น่าใช้งานนะครับตัวนี้นะครับเป็น 2.5 GT นะครับเจ้าของเดิมนะครับเปลี่ยนท่ออินเตอร์มานะครับเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ฮะ ท่อเป็นท่อเลสนะครับผมบอกเลย สวยครับตัวนี้ เจ้าของเดิมนะทำมาดีมากเลยครับผมกล้าการันตีเลยครับผมว่าคันนี้มันรถสวยนะครับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO 2.5 GT นะครับปี 2013 ครับแรงม้า 178 แรงม้านะครับคันนี้ มาพร้อมกับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับตัวนี้ผมบอกเลย โอ้สวยงามนะครับผมบอกเลย ใครที่หาอยู่นะครับไม่ผิดหวังรีบเลยครับรีบเลย เราดูตรงนี้แล้วนะครับ บางคนนะอาจจะไม่เชื่อเฮ้ยเซลอาร์ตแม่งโม้เปล่าวะ ผมเชิญนะครับท้าให้ลูกค้านะครับเข้ามาทดลองขับนะครับมาทดลองขับด้วยตัวเองแล้วก็มาดูรถด้วยตัวเองเลย อาจจะ พูดไป ลูกค้าไม่เชื่อแน่นอนนะผมเลยท้าลูกค้ามาเดี๋ยวเราดูในห้องเครื่องนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันครับว่าในห้องโดยสารเขาอะจะมี option อะไรบ้างจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพามาดูในห้องโดยสารกันนะครับว่าในห้องโดยสารของเจ้า MITSUBISHI PAJERO 2.5 GT 4WD นะครับคันนี้เป็น 4WD นะครับขับ 4 ปี 2013 ก่อน Minor Change นะครับว่าภายในของเขาอะจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับภายในของเขานะครับจะเป็นภายในเบาะหนังนะครับนี่เบาะหนังคอนโซลนะครับคอนโซลจะเป็นคอนโซล two-tone นะครับสีดำตัดด้วยกับสีครีมนะครับตรงนี้สีเทาสีครีมตรงนี้นะครับโอ้โห มันช่างสวยอะไรขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันเลยครับรถคันนี้นะครับผมบอกเลยเป็นก่อน minor change กุญแจขอเป็นกุญแจ remote key นะหรือว่า key remote นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ผมรู้เลยอ่ะ ผมจะสตาร์ทให้ดู ฟังเสียงนะครับเป็นไงครับรถปี 2013 นะครับผมเข้ามานั่งในรถแล้วนะครับผมรู้สึกว่า เหมือนนั่งกับรถ ปีปัจจุบันโฉมปัจจุบันเลยครับเพราะว่า feel ในการเข้ามาแล้วมันไม่รู้สึกอึดอัดนะครับผมบอกเลยนะเห็นแล้วมันรู้สึกปลอดโปร่งนะครับนี่ครับผมบอกเลยมันน่าใช้งานนี่ครับคอนโซลนะครับของเจ้าของเดิมนะครับได้เปลี่ยนหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ 10 นิ้วขนาด 10 นิ้วมาให้นะครับตรงนี้ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Android นะครับตรงนี้ผมบอกเลยแอร์ครับระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้คันนี้โอ้โห ผมบอกแล้วมันพิเศษแน่นอนคันนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction cruise control นะครับมีครบเลยครับ paddle shift นะครับตัวนี้ผมอย่างที่ผมบอกไปตัวก่อน minor change ตัวก่อน minor change ท็อปสุดในรุ่นนี้นะครับผมบอกเลย นะครับนี่ครับแผงประตูนะครับเป็นแผงประตูเดิมๆนะสี เบจนะครับสีนี้แล้วก็มีโครเมียมตรงนี้ตรงนะครับคาดประตูนะครับผมบอกเลยว่าเฮ้ยแม่งน่าใช้นะครับนี่เหมือนกันนะครับ มือเปิดเนี่ยเป็นมือเปิดโครเมียมแล้วก็มีตรงแผงประตูเนี่ยมีคิ้วโครเมียมคาดทุกจุดเลยนะครับโอ้โห รถคันนี้นะครับเป็นรถขับ4นะครับ นี่ครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ขับ4ออโต้ 4ออโต้ 4นะครับตรงนี้รถคันนี้นะครับ มาครบเลยครับเอาง่ายว่าลูกค้าที่ซื้อรถกับผมไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับเติมน้ำมันใช้งานได้เลยครับรถคันนี้ก็จะมีนะครับมีทั้งกล้องถอยหลังนะครับกล้องถอยหลังมานะครับมีกล้องถอยหลังกล้องหน้ามีครบนะครับกล้องหน้าเนี่ยฮะกล้องหน้ามีครบเลยเครื่องเสียงนะครับพอฟังได้นะครับเป็นเครื่องเสียงเป็น sub box นะครับผมบอกเลยน่าใช้งานนี่ เป็นนะถอยหลัง ตัวนี้เป็น sub box นะครับผมบอกเลยว่าโอเคเลย เอาไงว่าพร้อมใช้นะครับพร้อมใช้เลยเจ้าของเดิมนะครับมีคันเร่งไฟฟ้ามาให้ด้วยนี่คือคันเร่งไฟฟ้านะครับ ตอบโจทย์แน่นอนเหยียบนี่ปูดปูดนะครับมีวัดรอบมาให้ด้วยนะครับวัดรอบนะครับหน้าน้ำมันนะครับหน้าใสๆเลยครับตรงนี้ รถคันนี้นะผมบอกเลยว่ารถปี 2013 นะครับเป็นรถ PPV รถครอบครัวนะใช้งานมาแล้วครับ 245,183 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่ครับ ฮะนี่ตอนนี้เลขไมล์อันนี้เกียร์ 4นะครับขับ 4 ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมบอกเลย นี่โห กระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับมา พับไฟฟ้านะครับบอกเลย พับไฟฟ้ายังไงล่ะฮะโอ้โหทุกอย่างนะครับ ครบนะครับระบบไฟฟ้าทุกจุดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับสิ่งอำนวยความสะดวกออกมาเลยครับมีพนักเท้าแขนนะครับพนักเท้าแขนช่องวางแก้วมานะครับ ที่แผงประตูก็มีนะครับซ้ายขวาเลยครับมีหมดเลยครับโอ้โห เฮ้ยมันน่าใช้งานนะครับเนี่ยช่องเสียบ power outlet มา มีครบนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแอร์หลังนะครับตรงนี้สวิตช์นี่อย่างที่ผมบอกไป ติดทุกดวงครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆปีปรับเครื่องเสียงครับตรงนี้เสริมเข้ามาหล่อๆเลยครับรถคันนี้นะครับนี่ผมบอกให้เลยนะครับ บอกให้เลยว่ารถคันนี้ผม กล้าการันตีว่ามันเป็นรถ น่าใช้ที่น่าใช้งานนะครับนี่ผมดูให้สำเนารถ ให้ดูสำเนารถก่อนเลยนี่ ครับผม รถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวนะตอนแรกจะเป็นไฟแนนซ์ชื่อ2เป็นผู้ครอบครองนะครับตรงนี้ รถปี 2013 นะครับวันนี้ น่าใช้งาน คุยแล้วมันปากเลยนะครับ น้ำลายแตกฟองเลย อ่ะนี่ครับผม นี่ครับเราดูด้านหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังแถวที่2กันว่าเขามี option อะไรมั่งเดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปดู ห้องโดยสารแถวที่2กันผมจะบอกว่ารถคันนี้มันเป็น PPV มัน7ที่นั่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมสาธิต การขึ้นลงแถวที่3ให้ดูด้วยหลังจากที่เราฟังแถวที่2ก่อนเราไปดูกัน นี่ครับแถวที่2นะครับผมขึ้นมาแล้วนะครับเป็นไงอะแถวที่2ผมขึ้นมาแล้ว feel ในความ feel หรือความรู้สึกนะครับที่ผมเข้ามานั่งใน ห้องโดยสารแถวที่2นะครับรู้สึกว่าสบาย headroom ผมเหลือๆแล้วครับ legroom ผมเหลือๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับมีพนักพับแขนมานี่ครับโอ้โหนี่ตรงกลางนี่ก็มีอีกนี่มีช่องวางแก้วมีครบเลยครับทุกอย่างทุกจุดมีครบเลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของมานะครับนี่ครับตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันจะแตกต่างกับรุ่น ปี11นะครับที่ แอร์ของเขาอ่ะจะไม่ใช่แอร์ราวจะมีแอร์ตรงด้านท้ายแต่ตัวเนี้ยมันปี 2013 แล้วแอร์ของจะเป็นแอร์ราวนะครับแอร์ทั้งหมดมีทั้งหมด3แถวจะมีทั้งหมด3แถวนะครับแถวที่1คือคอนโซลแถวที่2คือตรงห้องโดยสารแถวที่2นะครับแถวที่3คือห้องโดยสารแถวที่3เดี๋ยวเรา ไปดูกันทีหลังครับหลังจากที่เราดูตรงนี้ก่อนแล้วนี่ครับผมบอกเลยว่าตรงนี้มันจะมีนะครับมีจอนะครับจอครับนะครับจอโทรทัศน์นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แอร์ปิดเปิดแอร์ตรงนี้ได้ด้วยนี่ครับเป็นไง ด้านหลังก็จะมีนี่ครับช่องใส่เอกสารตรงนี้ผมบอกเลย โอ้ยน่าใช้งานจริงอ่ะ นี่ผ้าหลังคานะครับผมบอกให้เลยนะรถนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยว่ารถเจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีเลยนะครับนี่ผ้าหลังคาสะอาดมากเลยนะครับผมบอกเลย น่าใช้งานเลยครับ เจ้าของเดิมนะครับติดพรมนะครับเป็นพรมกระดุมมาทั้งคันเลยมาให้เลยนะครับตรงนี้ ทั้งคันแล้วเครื่องเสียงที่ผมบอกไปว่าเครื่องเสียงพอฟังได้นะครับก็เนี้ยดูเจ้าของเดิมก็มี sub box มาให้นะครับ sub box นี่ครับ sub box ประมาณ10 นิ้วให้ ก็คือว่า ดูหนังฟังเพลง ได้อรรถรสเลยครับผมบอกเลยนะตรงนี้ใครที่อยากทดลองขับนะครับ เชิญเลยครับเชิญมาติดต่อเซลอาร์ตนะครับช่องทางการติดต่อของเซลอาร์ตอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะครับรีบครับกดเบอร์โทรมานะครับกดเบอร์โทรว่านัดเลยครับว่าอยาก จะซื้อรถคันนี้รีบกดเบอร์โทรมาเซลอาร์ตได้เลยไปแถวที่2เสร็จเดี๋ยวเราไปดูแถวที่3นะครับการขึ้นลงอ่ะว่าจะขึ้นลง สะดวกสบายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมเดี๋ยวผมไปสาธิตการขึ้นลงแถวที่3มาดูนะครับขั้นตอนที่1นะครับเราจะมีสลักตรงนี้ครับ นี่ครับแล้วก็พับมาครับเบาะมันก็จะพับมาอย่างนี้เลย ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับมันจะพับแบบนี้มานะครับแล้วก็เหยียบบันไดข้างนะครับแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมบอกเลย นี่ นะครับ นี่ครับผมบอกเลยว่านี่ครับ การขึ้นลงนะครับตรงนี้สบายนะครับตรงนี้หัวหมอนเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ด้วยนะครับตรงนี้ ฮะหัวหมอนนี่ผมบอกเลยว่า เฮ้ยมันน่าใช้งาน น่าใช้งานมากเลยครับผมบอกเลยนี่แถวที่3มีแอร์ด้วยแอร์แถวที่3มีครบนะครับ แอร์แถวที่3มีครบตรงนี้ผมบอกเลยพนักเท้าแขนที่วางแก้วนะครับ ช่องเสียบ power outlet ด้านหลังก็มี ไว้ชาร์จโทรศัพท์มีครบเลยโห ผมบอกเลยว่า เอาง่ายว่า คันนี้ เป็นปี 13นะครับก่อน Minor Change นะครับ ผมว่า สิ่งอำนวยความสะดวกหรือ ออปชันต่างๆครบครันมากครบครันเลยครับผมน่าใช้งานหาอยู่ไม่ผิดหวังเพราะราคามันก็จะแตกต่างกับตัวปี 11 12 นิดหน่อยเองนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้นะครับความรู้สึกผมอะผมอยากได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับ การพับเบาะท้ายนะครับวิธีการพับเบาะท้ายให้มันแฟลตราบเพื่อมีพื้นที่ในการวางของเดี๋ยวเราไปชมกันไปครับท่านผู้ชมนี่อย่างที่ผมบอกไปอุบไปนะครับว่า คันนี้มันว้าวแน่นอนนะครับทุกครั้งนะครับทุกคลิปนะครับ ปา MITsubishi นะครับ MITSUBISHI Pajero นะครับเขาจะไม่ใช่ฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้าย manual นะครับแต่คันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับทำมาได้ ทุกจุดง่ายๆว่าทำระบบไฟมานะครับทุกจุดเลยคันนี้เป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับบอกเลย นี่ครับ อันนี้คือฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่ผมบอกว่ามันพิเศษอย่างไรนี่เป็นไงอะ แค่นี้ก็ว้าวแล้วครับแค่ติดตั้งเนี่ยครับติดตั้งฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเนี่ยก็หลายหมื่นแล้วนะครับผมบอกเลยนะครับนี่ผมบอกเลย อ่ะนี่ให้ดูด้านท้ายว่ามันเดิมขนาดไหนดูหัวน็อตนี่ครับโห หัวน็อตนี่กิ๊บเลยนะครับผมบอกเลย รถคันนี้กล้าการันตีนะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับตรงนี้ เฉี่ยวชนพลิกคว่ำตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะไม่มีผมกล้าการันตีนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเบาะกันพับเบาะไงนี่ครับผม พับเบาะเนี่ยดึงสลักเนี่ย นะ ปึ๊บอาจจะพับเบาะไปอย่างนี้ก่อน ดึงสลักนี้ครับผม เพราะว่า อาจจะใช้มือช่วยอ่ะปึ๊บ แล้วเราก็ ข้างล่างนี้คือพับเบาะตรงแถวนั่งนะเบาะนั่งนะครับ ตัวที่สองนี้คือ เบาะพิงนี่ แบบอย่างนี้นะครับผม นี่อ่ะนี่ คือการพับเบาะแฝนราบให้มีพื้นที่ในการวางของนะครับตรงนี้ เหมาะสำหรับพวกที่ ไปเที่ยวนะครับไปแคมปิ้งนะครับซื้อที่นอนปิกนิกนะครับมาไว้ตรงนี้ก็ นอนได้เลยนอนในรถได้เลยตรงนี้ครับผมบอกเลยหรือพวกแม่ค้าออนไลน์นะครับแม่ค้าออนไลน์ขายของเนี้ย พับเบาะเงี้ยก็เอาสินค้านะครับมาวางในนี้ก็ได้นะครับมันก็ มีประโยชน์อ่ะง่ายๆมีประโยชน์ในการใช้สอยพื้นที่มีเยอะนะครับ ตรงนี้ อีกอย่างบางคน ไม่รู้ว่ายางอะไหล่จะเอาออกอย่างไรนะครับ ก็นี่ครับยางอะไหล่เขาจะอยู่นี่ครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ แต่มันไม่เหมือนรุ่นอื่นรุ่นอื่นจะมีเหล็กนะครับ เพื่อที่ไปหมุนเอายางอะไหล่ลง แต่คันนี้ครับ เขาจะใช้ตรงนี้ครับยางอะไหล่เขาอยู่ตรงนี้นะ วิธีการเอายางอะไหล่ลงปุ๊บนี่ เปิดฝานี่มานะครับ เปิดฝานี่มา แล้วก็จะมีตรงนี้ครับผมเหมือนกับบล็อกหรือว่าอุปกรณ์ ช่วยแรงนะอุปกรณ์ต่างๆ ครับ ตรงนี้นะ เอาง่ายว่ามันเป็นบล็อกอะครับบล็อกเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูมันเป็นบล็อกนะครับบล็อกเพื่อที่จะเอามา ขันตรงนี้ขันเพื่อเอายางอะไหล่ลง คือบล็อกถอดล้อแหละโอเคนะครับเผื่อบางคนที่ไม่เข้าใจว่าจะเอายางอะไหล่ลงตรงไหนนะครับ อยากดูนะครับเดี๋ยวเซลอาร์ตสาธิตให้ดูวันหลังนะครับ หรือวันที่ลูกค้ามาดูรถกับเซลอาร์ตนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้งานนะครับนี่ครับ น่าใช้งาน ก็จบไปแล้วนะครับ การดูรถรอบคันนะครับ ทั้ง รอบคันทั้งภายในห้องเครื่อง trick ต่างๆ ในการดูรถเม็ดองเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆ ดูกันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดลองขับรถกันดีกว่า ว่ารถคันนี้สมรรถนะการขับขี่เขาจะดีขนาดไหนป่ะเดี๋ยวเราไปชมกัน ครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปฟังราคานะครับ เดี๋ยวเซลอาร์ตพาไปทดลองขับรถคันนี้ก่อนนะครับ ว่าสมรรถนะในการขับขี่คันนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ครับที่บอกไปครับ มีทั้ง park sensor นะครับ มีทั้งกล้องมองหลังครับ มีครบเลยครับตรงนี้บอกเลยมีครบ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันได้เลย นี่ครับ ผมบอกเลยว่ารถปี 2013 นะครับ ผมบอกเลยว่าเลี้ยวไม่มีดังนะครับ ตกหลุมไม่มีดังเลยนะครับ บอกเลย แอร์วิทยุเทปพวงมาลัย power นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะทุกจุดเลยนะครับ บอกเลย แม่งน่าใช้งานจริงนี่ feel ในการขับขี่นะครับ ผมว่า เฮ้ยมัน work อะผมบอก work เลย นี่ฮะรถคันนี้ที่ผมบอกไว้รถคันนี้มันมีปลายท่อเป็นปลายท่อนิตโตไทเทนะครับ เสียงนะครับ เงียบกริบเลย เสียงเงียบเลยครับ ผมบอกเลย ว่าน่าใช้งาน อัตราการเร่งนี่ตอบสนองแน่นอนนะครับ ใครนะครับ ใครที่กำลังเล็ง หรือว่ากำลังมองหารถครอบครัวนะครับ รถ 7 ที่นั่งนะครับ แนะนำเป็นคันนี้เลยครับ Mitsubishi Pajero 2.5 GT 4WD ปี 2013 ก่อน Minor Change นะครับ คันนี้เลยนะครับ คันนี้เลยผมบอกเลย ใครที่ อยากจะทดลองขับนะครับอยากจะทดลองขับด้วยตัวเองนะครับ ติดต่อเซลล์อาร์ตช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเซลล์อาร์ตจะลองพาลองขับรถนะครับตรงนี้พาลองขับรถ นะครับนี่ บอกเลยว่า ตอบโจทย์แน่นอนครับผม เกียร์นะครับ เกียร์เลยครับปรับปกตินะครับเปลี่ยนปกติเลยทุกจุดเลยครับหรือว่า เอาง่ายว่าลูกค้าออกรถไปคันนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมบอกเลย work อะ work มาก เหยียบนี่โหพุ่งปูดเลยครับผม ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ ใครที่มาออกรถกับเซลล์อาร์ตนะครับเซลล์อาร์ตแถมนะครับแถมการรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าครับ1 ปี 10,000 โลด้วยนะครับผมบอกเลย1 ปี 10,000 โล นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังมาเลยครับมาซื้อรถกับเซลล์อาร์ตได้เลย เราพาท่านผู้ชมนะครับ ลอง ทดลองขับแล้วนะครับตรงนี้ ผมทดลองขับก็เหมือนกับลูกค้าทดลองขับนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมก็ต้องมีการทดลองขับให้ลูกค้าอยู่แล้ว ใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยเดี๋ยว ก่อนที่เราจะจบรายการนะครับเราไปฟังราคากันดีกว่าว่าเซลล์อาร์ตจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปทดลองขับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่าว่าเซลล์อาร์ตจะขายเท่าไหร่นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ Mitsubishi นะครับ Pajero 2.5 GT 4WD นะครับปี 2013 นะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยครับใครดูจากคลิปนี้นะครับเซลล์อาร์ตลดทันทีเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับราคาหน้าป้ายนะครับผมขายอยู่ 599,000 บาทนะครับใครดูจากคลิปนี้ที่ผมบอกลดให้ 10,000 บาทเหลือแค่ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับดูจากคลิปนี้ ช่องทางการติดต่อของเซลล์อาร์ตอยู่ด้านล่างเลยนะครับยังไงนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลล์อาร์ตด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวคอย ชมอาทิตย์หน้าว่าเซลล์อาร์ตจะรถรุ่นไหนมานำเสนออีกวันนี้เซลล์อาร์ตขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com